หน่วยประสาทสัมผัส
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้ว หน่วยสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยประสาทสัมผัสใช่ไหมคะ วันนี้วันที่ 5 แล้ว เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ มือ คุณครูดาวบอกไปแล้วว่าประสาทสัมผัสมีทั้งหมด 5 อย่าง มีตา มีหู มีจมูก มีปาก แล้วก็มีมือใช่ไหมคะเด็กๆเราเรียนกันไปหมดแล้ว ตาเราเรียนไปแล้ว หูเรียนไปแล้ว จมูกเรียนไปแล้ว แล้วก็ปากเรียนไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของมือค่ะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ
มือ มือ มือทำหน้าที่ในการหยิบจับ มาดูการทดลองง่ายๆจากครูดาวค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอการทดลองกันอีกแล้ว วันนี้เราจะใช้มือในการสัมผัสใช่ไหมคะ ประสาทสัมผัสวันนี้ ครูดาวจะไม่ใช้ตาในการมองดูนะคะ ครูดาวจะใช้มือในการคลำสิ่งของ แล้วก็ลองทายดูว่ามันคืออะไร วันนี้คุณครูดาวมีกล่องปริศนามาด้วย ให้เด็กๆได้ลองทาย และคุณครูดาวก็จะลองทายกับเด็กๆด้วยนะคะว่ามันคืออะไร มาดูกันอันแรกเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูดาวจะล้วงดูก่อนนะคะ มันคืออะไรคะเด็กๆ คุณครูดาว โอ้โห พอจับไปแล้ว ผิวมันเรียบค่ะเด็กๆ ผิวมันเรียบ แล้วมันก็เป็นกลมๆค่ะ ลักษณะกลมๆ คุณครูดาวคุ้นๆนะคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ลองตอบได้นะคะ เด็กๆว่ามันคืออะไรคุณครูดาวว่ามันต้องเป็น ลูกบอลแน่เลย เด็กๆคิดว่าเหมือนครูดาวไหมคะ ครูดาวจะตอบถูกไหม พร้อมกันหรือยังคะ คุณครูดาวจะเฉลยแล้ว ใช่ไหม 1 2 ใช่ค่ะ มันคือบอลค่ะเด็กๆ ลูกบอลถูกต้องด้วย เด็กๆตอบถูกไหมคะ คุณครูดาวก็ตอบถูก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆชิ้นต่อไปคุณครูดาวจะล้วงแล้วนะคะว่ามันคืออะไรคุณครูดาวมองไม่เห็นนะคะเนี่ย มันเป็นกล่องปิดนะคะ มาดูกันต่ออะไรนะ วิ อันนี้มันนิ่มๆค่ะเด็กๆมันนิ่มๆแล้วมันก็มี เหมือนเป็นขนสั้นๆด้วยนะคะเด็กๆมันนิ่ม แล้วมันก็ เป็นผืนๆใหญ่ค่ะเด็กๆมันคืออะไรคะเด็กๆคุณครูดาวขอคิดดูก่อนนะคะมันคืออะไรนะ คุณครูดาวเริ่มคิดได้แล้วเด็กๆทางบ้านคิดได้ยังคะว่ามันคืออะไร คุณครูดาวจะตอบแล้วนะคะคุณครูดาวว่ามันต้องเป็นผ้าขนหนูแน่เลยเด็กๆคิดว่าคุณครูดาวตอบถูกไหมคะ และเด็กๆตอบเหมือนครูดาวไหมคะ มาดูครูดาวเลยนะคะมาดูพร้อมเฉลยเลยว่าใช่ไหม1 2 3แรนใช่ค่ะเด็กๆมันคือ ผ้าขนหนูค่ะเด็กๆใช่ไหมมันนิ่มๆแล้วมันก็มีขนเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นผืนๆมาดูอีกอันหนึ่งค่ะอันต่อไปมันคืออะไร มันคืออะไรนะคุณครูดาวขอล้วงดูนะคะเด็กๆ อันนี้มันยาวๆค่ะเด็กๆมันมีลักษณะ ยาวๆใช่ค่ะแล้วมันก็เป็น กลมๆค่ะ กลมๆยาวๆค่ะเด็กๆคุณครูดาวว่าคุ้นๆนะคะอันเนี้ย เด็กๆทราบไหมคะว่ามันคืออะไร คุณครูดาวว่ามันต้องเป็น หลอดแน่เลยทางบ้านคิดเหมือนครูดาวไหมคะ พร้อมจะดูเฉลยยังคะ มาดูพร้อมกันนะคะเด็กๆ1 2 3นี่ค่ะเด็กๆใช่ด้วยตอบถูกต้องด้วยคุณครูดาวตอบถูกและเด็กๆตอบถูกกันไหมคะเห็นไหมคะมันมีลักษณะยาวๆแล้วก็กลมๆยาวๆใช่ไหมคะเก่งเก่งมากค่ะเด็กๆหลอดมีไว้สำหรับดูดน้ำเก่งที่สุดเลยครูดาวขอตบมือให้หน่อย เก่งมากค่ะเด็กๆวันนี้การทดลองง่ายๆของครูดาวจบลงแล้วค่ะวันนี้ครูดาวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
วันนี้ครูดาวขอเพิ่มงานอีกหนึ่งงานนะคะเด็กๆ ตามคลิปต่อไปนี้เลยนะคะเด็กๆ
คุณครูดาวมีอีกหนึ่งงานนะคะ ให้เด็กๆลองทำอยู่ที่บ้าน ให้คุณพ่อคุณแม่หากล่องอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาสิ่งของใส่ลงไปข้างใน แล้วให้เด็กๆลองทายกันดูว่ามันคืออะไร แล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดาวดูด้วยนะคะ คุณครูดาวรออยู่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูดาวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ